สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีปืนสั้นอัดแก๊สมือสองมานำเสนอกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อี นะครับ Hicapa นะครับ ตัว T เล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเนื้องานกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีเงินขัดมานะครับ ทำให้ดูเก่าๆดุๆนะครับ ค่อนข้างเท่เลย ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ เป็นไฟเบอร์นะครับ โอเค แมกกาซีนนะครับ เดี๋ยวมาถอดให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เอ่อ ตำหนินะครับ ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ นี่นะครับ ท่อนล่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบยิงให้ดูกัน ตัวนี้ทดสอบคร่าวๆนะครับ จะค่อนข้างยิงแรงนะครับ ถีบถีบหนักเลยนะครับตัวนี้ พอดีว่าช่วงนี้ร้านหยุดนะครับ แต่ว่า ถ่ายคลิปนี้ไว้ล่วงหน้านะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็จะได้ติดต่อมาที่หลังได้นะครับ กระสุนใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด นัดนะครับ นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มา ดูกัน นี่นะครับ ตัว Hicapa นะครับ ทีเล็ก แน่นๆนะครับนี่ลูกหมดแล้วนะครับ ยิงแน่นๆนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรายละเอียดในการติดต่อเนี่ยจะขึ้นไว้ให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่และปืนใหม่ที่จะเข้ามาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ